ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องมารวย Channel นะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้นะครับ มารวยยกตัวอย่างเหรียญมาหนึ่งชนิดนะครับเป็นเหรียญชนิดละ สิบ บาทครับสามเหรียญสามปีพศครับซึ่งมีราคา ที่ประเมินไว้นั้นค่อนข้างจะสูงกันเลยทีเดียวนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับ เหรียญ สิบ บาททั้งสามเหรียญนี้นะครับให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้ เก็บสะสมแล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับเราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด ติดตามนะครับช่องมารวย Channel นะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆจัดทำคลิปดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราก็มาเริ่มกันที่ เหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญ สิบ บาทนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบห้า นะครับซึ่ง ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีครับ รายละเอียดของเหรียญก็ค่อนข้างจะชัดเจนครับนั่นก็คือ เสน่ห์ ของเหรียญ ชนิดละ สิบ บาทนะครับซึ่งเป็นเหรียญพระเศียรเล็กนะครับ เราก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องการประเมินราคานะครับเราก็ควรจะรู้จักข้อมูลของเหรียญนั้นๆกันก่อนนะครับว่า มีอะไรที่พิเศษอยู่ข้างในนี้บ้างนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสองสี สีขาวและสีทองครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาทครับเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่วนด้านขวาของเหรียญนะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับและด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญด้านนอกนี้นะครับก็จะเป็น เป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญครับก็จะมีพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับขอบเหรียญด้านบนนะครับ ก็จะมีอักษรเบลครับซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับมีทั้งเลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิกนะครับโดยที่จะมี ข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับด้านขวาของเหรียญนะครับก็จะมี ตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ส่วนด้านซ้ายของเหรียญครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ สิบ บาทนะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ สิบสาม ล้านนะครับ แปดแสนห้าพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่ง ที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ นักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเหรียญ สิบ บาทนะครับ ห้า บาท หนึ่ง บาท หรือไม่เว้นแม้กระทั่งเหรียญ ห้าสิบ ตังค์ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ เพื่อที่จะนำไป หลอมแล้วก็ผลิตเป็นเหรียญรุ่นใหม่ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียน กันต่อไปนะครับสำหรับ ราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญ สิบ บาท รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นี้ครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ สามร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ มาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ เป็น เหรียญ สิบ บาทนะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบหก นะครับ ซึ่ง อายุอานามก็หลายสิบปีครับ แต่ รายละเอียดของเหรียญก็ยังชัดเจนนะครับ สวยงามครับนั่นก็คือ เอกลักษณ์ส่วนตัวแล้วก็จุดเด่นของเหรียญชนิดละสิบ บาท รุ่นพระเศียรเล็กนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับ โลหะสองสีครับ สีขาวและสีทอง ราคาอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชครับ หรือว่า พ่อหลวงรเก้าของเรานั่นเองนะครับ ส่วน ด้านขวาของเหรียญนะครับ ก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ และด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับ ก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ ด้านบนของเหรียญนะครับ ก็จะมีอักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับ ซึ่งอักษรเบลนี้นะครับ จะทำขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานะครับ ส่วนด้านล่างของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นเลขบอกราคาครับ มีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกนะครับ โดยที่จะมี ข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง ส่วนด้านขวาของเหรียญนะครับ ก็ จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ประเทศไทยนะครับแล้วก็ ด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนั่นเองนะครับ สำหรับ เหรียญ สิบ บาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้ครับมียอดผลิตอยู่ที่ สิบล้านนะครับ ห้าแสน ห้าหมื่นหกพัน เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าน้อยนะครับจึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ นักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันไว้นะครับเนื่องจากว่าอย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นนะครับว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ ไม่แน่ไม่นอนครับเหรียญรุ่นนี้แบบนี้นะครับ อีกไม่กี่ปีข้างหน้าครับก็ยัง มีการคาดการณ์กันไว้ครับว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับไม่ว่าจะเป็นพศไหนนะครับราคานี้ น่าจะสูงขึ้นอีกหลายเท่าตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่มียอดผลิตที่ น้อยหรือว่าเหรียญที่มียอดผลิตที่เยอะครับราคาก็อาจจะเพิ่มสูงขึ้นไปในตัวนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ สองร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับสำหรับวันนี้นะเป็นเหรียญ สิบ บาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับมีราคาที่ประเมินไว้ค่อนข้างจะสูงครับ สำหรับราคาของเหรียญ ยู เอ็น ซี ครับเราก็ไปดูข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับโลหะ สองสีครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาทเส้นผ่าศูนย์กลางครับยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านขวาของเหรียญนะครับก็จะมี ตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับและด้านซ้ายนะครับก็จะมีตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ขอบเหรียญนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามครับขอบเหรียญด้านบนนะครับก็จะมีอักษรเบลครับซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลขสิบไทยแล้วก็เลขสิบอาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่า บาทนะครับขั้นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับส่วนด้านซ้ายครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ สิบ บาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ สองล้านนะครับหกหมื่นเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิต ออกมาค่อนข้างจะน้อยนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งอยากจะมาแนะนำข้อมูลดีๆในส่วนนี้นะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่า ภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ ได้ มีการ คาดคะเนกันไว้นะครับ ว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับอาจ ราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวนะครับ เนื่องจากว่าณปัจจุบันนี้นะครับมีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากครับ เพื่อที่จะนำไปหลอมแล้วก็ผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่นะครับ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียน กันต่อไปนะครับสำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญ สิบ บาทรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นี้ครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ ห้าร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ครับถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกันทุกวัน สำหรับคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใด มารวยก็ต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องข้อมูลนะครับ ซึ่งเราก็ได้อ้างอิงจากหนังสือฉบับหนึ่งนะครับ สำหรับข้อมูล เหรียญกษาปณ์นี้นะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับโปรดติดตามนะครับว่าเราจะนำเหรียญ อะไรนะครับปีพศไหนมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกัน จึงอยากให้กดติดตามไว้เลยนะครับเผื่อจะได้อัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับจะได้รับรู้รับทราบก่อนใครนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับมารวย Channel สวัสดีครับ